เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MuMMyRoom วันนี้เราอยู่ในเกม Raycity Online กันนะครับผม และอย่างที่ทุกคนเห็นก็คือเราจะมาเปิดกล่องนะ มีทั้งหมด120 กล่อง แล้วก็บวกกับ Xtreme Gift Box อีกที่เราไปเล่นมาได้มาอีกประมาณ 11 กล่อง แล้วก็กล่องขนาดกลางอีก เดี๋ยวเราจะไปเริ่มเปิดกันเลยนะครับ เริ่มจากกล่องที่แบบ ไม่ค่อยได้ลุ้นอะไรมาก เราจะเปิด Gift Box ธรรมดาของ Extreme มันก่อนเลย จะได้เคลียร์ช่องไปด้วย เพราะยังไงมันก็ได้แค่เงิน มันคือกล่องเกลือน้อยนี่เอง โอเคครับ เริ่มไปเลย ดูดิเปิดอันแรกก็500แล้ว น้อยสุดเลยมั้งน่ะ ตายเลี้ยว เคลียร์ที่500อีกแล้ว เคลียร์ที่ จัดไป เอ้ย ได้ 2,000 ขึ้นมาอีกนิดนึง อันนี้กล่องละแค่ 60,000 กว่านะครับ ถ้าเอาไปขาย ตอนนี้เท่าไหร่ละ เข้าไปดู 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 Gift Box ตกกล่องละ 50,000 เราจะเปิดเอาไป 11 กล่องก็ 500,000 กว่าแล้วนะ นี่เราเพิ่งได้มาเท่าไหร่เอง 3-4 พันเอง ไปเรื่อยๆ ยาวๆ 500 อีกแล้ว 500 อีกแล้ว 5อะไรยัง เราเปลี่ยนพื้นที่ เปลี่ยนพื้นที่ เราต้องไปที่ ลานจอดรถของผม อันนี้มันปั๊มน้ำมันนี่หว่า ลานจอดรถของผมอยู่นี่ นี่ข้างหลัง นี่ มีลานจอดรถ ลานจอดรถ ลงเก็บรถของผมเอง ซูมเข้ามาใกล้ๆ ดูดิว่าเสียไปเท่าไหร่ เรียบร้อยอีก500จัดไปอีก500จะ500จริงๆใช่ไหมเนี่ย 2,000 <laughs> จะไม่ได้อะไรเลยนะเนี่ย ได้กล่องขนาด เอ้ย ไม่ใช่ ได้หลอดเปล่าขนาดกลางมาอันนึง เท่าไหร่ ดูดิ หลอดเปล่าขนาดกลาง 300,000 เปิดไป 11 กล่อง 500,000 550,000 ด้วย ได้มา 300,000 320,000 อ่ะ ขายไปเลย 320,000 นะยืนยันการขาย เอาละครับหลังจากเราเคลียร์ gift box อันเล็กอันน้อยไปเราเปิดอันใหญ่บ้างอยากจะรู้นักว่ามันจะได้อะไรมันจะเกลือจริงไหม เปิดได้ ก็ยังดีก็ยังพอใจได้ กล่องหนึ่งมันเท่าไหร่อ่ะ อันนี้มันจะอยู่ในโหมด Enchant เนาะ นี่กล่องนี้170,000 170,000 180,000อยู่ที่187,000เอ้ย187,000เนาะ แต่ว่าไอ้กล่องเมื่อกี้ มัน180,000แล้วอะ <laughs> เท่าไหร่นะ170,000เอ้ย187,000ใช่ไหม ถ้าขายไป180,000ถ้วนไปเอ้ย170,000หายไปแล้วนะนี่หายไปแล้วแล้วมันขายออกขายสัก180,000อันนี้180,000อ้าวไม่ได้ใส่2ชิ้นแล้วนะ2ชิ้นก็ตกเท่าไหร่500,000นะ มีอีเมลเข้ามา ว้าว180,000ขายไปแล้วเร็วจัด สปริงขายออกแล้วเร็วจัด ต่อไปเราก็จะไปดู120กล่องนะฮะโดยเฉลี่ยเนี่ยมันจะตกกล่องละ40,000กล่องนี้ ไม่ใช่นี่ตกกล่องละ40,000นะถึง45,000นะรวมๆแล้วเนี่ย124 M8 4.8M อ่ะเนี่ยทั้งหมดนี้คือ 4.8M ไอ้ gift box เมื่อกี้รวมแล้วประมาณ 5M นิดๆแล้วตีมูลค่าของทุนในครั้งนี้ก็คือ 5.4M เอานะ 5.4M นะนี่คือเงินทุนของเรา เราจะเริ่มเปิดไปเลยนะเรื่อยๆยาวๆ หลังจากเคลียร์ช่องแล้วเดี๋ยวเราจะ
ย้ายไปอยู่ข้างๆไอ้นี่แหละ คนสร้างละ มหาเตีย
ได้ขนาดกลางมาอีกแล้ว
ได้กล่องคริสตัล โอ้นัดเหล็กรีไซเคิลเต็มเลย
ได้กล่องคริสตัลมา10กล่องนะครับจาก10กล่องเนี่ยได้เหล็กรีไซเคิลมา50ชิ้น เหล็กคุณภาพสูง6ชิ้นแล้วก็หลอดเปล่าขนาดกลางชิ้นหนึ่งกล่องคริสตัล1ชิ้นบุษราคำ1ชิ้นเนาะ นี่คือสิ่งที่เราได้มาจากการลงทุนไป เราออกไปย่อยมันก่อนผสมมันก่อน และทำให้มันมีราคามากที่สุดเท่าที่จะทำได้ โดยจากของที่เรามีนี่แหละ อันนี้นะครับก็คือ NPC สำหรับอัปเกรดรถแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมันสามารถสร้างไอเทมได้ โดยเราจะใช้เหล็กรีไซเคิลกับแม่พิมพ์นะ เอาไม่ได้ใส่ รวมกันเราจะได้เหล็กคุณภาพสูง1อันนะครับ นี่เราก็มารวมกัน นี่เรามีเหล็กคุณภาพสูงอยู่แล้วเมื่อกี้8อันนี้เราจะสร้างไปให้หมดเลย
เดี๋ยวเราจะมารวมทั้งหมดทีเดียว
เอาละ ทีนี้เราก็มาเปิดชิ้นต่อไปกัน10กล่องต่อไปเริ่มได้
อู้ยอะไรกล่องไพลินค่อนข้างมีราคา นี่มันจะเราจะเป็นสุลต่านแล้ว ได้เงินทุน 5.5 5.4M ในกล่องที่ตั้งในกล่องนึงกล่องเล็กอีกกล่องนึง เหล็กเราสูงมา
หมดแหละ ด้วยความรวดเร็วเร็วจัดจัด โอเคทีนี้เราก็จะมี กล่องคริสตัล2กล่องเพชร1กล่องไพลินอีก1กล่องนะหายไปแล้วนะ20กล่อง20กล่องนี่ก็ประมาณ800,000 800,000นิดๆเราได้มานี่ประมาณ180,000ประมาณ7-8 หมื่น 70,000ถึง100,000อะราคาค่อนข้างดีนะช่วงนี้ อันนี้จะอยู่ที่ 50,000 60,000 2กล่องนี้ คุ้มไหม ก็น่าจะ รอของรางวัลใหญ่ๆออกกันนะต่อไปเราก็ไปกันต่อเลย อ่ะเดี๋ยวเราจะไปกันแบบ ยาวๆรวดเดียวไปเลยนะแล้วก็ ยังไงก็ได้กล่องไพลินอีกแล้วอะครับ เดี๋ยวเราจะไปเอา แม่พิมพ์เหล็กเพิ่มก่อนนะ โอเคเราได้แม่พิมพ์เหล็กมาเพิ่มกันแล้ว หน้าจอติดบั๊กอีกแล้วเราจะรวมไอเทมทั้งหมดก่อนเดี๋ยวเราจะรวม อันนี้ก่อนเหล็กคุณภาพสูงเนี่ยใช้อัปเกรดคลิปนะรวมได้กลายเป็นกล่องอัปเกรด toolbox ที่เรา ขายไปตอนแรกนั่นเอง ยาวๆเราจะได้ประหยัดช่องด้วย อันนี้วิธีที่ผม ไม่ต้องลากไปเนี่ยก็คือคลิกๆเลยนะ คลิกๆคลิกๆเข้าแหละสร้าง จะได้เร็วขึ้นอีกนิดนึง ลืม สร้างคลิกๆคลิกๆเข้าไปสร้าง ดิง โอเค ต่อไปยาวๆ เอาละครับ ตอนนี้เราก็เปิดไปทั้งหมด 40 กล่องแล้วนะ สิ่งที่เราได้มาก็คือ อัปเกรด toolbox 5 กล่อง เหล็กคุณภาพสูงอีก 2 อันเป็นเศษ ไพลินได้ทั้งหมด 3 กล่อง มรกต คริสตัล บุษราคัม แล้วก็หลอดขนาดกลาง กำไรอยู่ที่น้อย เปิดไปยาวๆ เปิดไปแล้วทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ย 50 กล่อง แม่พิมพ์เหล็กเราหมดแล้วเหลืออัปเกรดคลิปอย่างเดียวอะเราอยากได้แค่แบบ เหล็กคุณภาพสูงอย่างเดียวได้ไหม เหล็กรีไซเคิลนี่ไม่เอาอะ โอเค ไป เปิดต่อ ไม่ของเราเต็ม ทำยังไงดี ทำยังไงดี ทำยังไง ขายรอดเปล่าไปก่อน อ่ะ ลืมบอกไป เมื่อกี้เราลงทุนซื้อแม่เหล็ก แม่พิมพ์เหล็กไปนะ 10 ชิ้นอีก 60,000 แม่พิมพ์เหล็กหมดอีกแล้ว เราต้องซื้อใหม่อีกแล้ว 60,000 <laughs> ไม่รู้จะบ่นทำไม บ่นสุดท้ายก็ซื้ออยู่ดี
มาถึง
โอ้ว้าวหมดไปแล้ว80กล่องนะเราได้ อะไรมาบ้างนี่อ่ะนี่คือของทั้งหมดเลยนะ มีอันเนี้ยที่เราซื้อเพิ่มอย่างเดียว แล้วเดี๋ยวเราจะเอาอันนี้มาเพิ่มอีก5อันที่เราขายไว้แล้วเราขายไม่ออก เราเปิดไปต่ออีก10กล่องเลยแล้วกันยังไงยังไงมันก็มีพื้นที่อยู่ ลุย เราจะเอาเป็นสุลต่านที่แท้ทรู
เรียบร้อย
อือหือ ก็รวยเหมือนกันนะครับเนี่ย <laughs> คุณนะ แม่พิมพ์เหล็กหมดอีกแล้ว ซื้อสิครับรออะไร ไปอีก60,000อ้าวไปแล้วไปอีก60,000เอาไปแล้วไปอีก60,000เอาไปอีกแล้วไปอีก60,000ไปอีกแล้ว อะไรครับเนี่ย ลุยต่อยาวๆ เราจะมาดูกันว่าจาก 5.4 เนี่ย <laughs> เราจะได้กันสักเท่าไหร่นะ ของที่มันจะแพงมันก็มีแค่กล่องไพลินอย่างเดียวนี่แหละ แม่เอ้ย
รีไซเคิลยาวเลยรีกันเลย ไม่ตายแล้ว รวมไป เล่นเป็นที่ ยกขึ้น
โอ้ หมดไปอีก 60,000 แล้วเนี่ย เท่าไหร่แล้วเราซื้อไป30แล้วเนาะ เอา เฮ้ย เราซื้อแม่พิมพ์เหล็กมาทั้งหมด40อันแล้วนะ4 6ก็อะไร24แล้ว ตายตายตายแล้วยังเหลืออีกตั้ง10กว่ากล่อง ก็อย่าให้มันมาเลยละกัน
ฟังฟังฟังไม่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 เอารีไซเคิลแล้วไม่ไม่ไม่ เฮ้ยมีกล่องทับทิมด้วย
10กล่องสุดท้ายจะเป็นกล่องที่เกลือที่สุดหรือไม่ ไม่ ไม่ ไม่เหลือแน่ๆ เกลือจุดๆ
โอเค ทีนี้แล้วก็รวมความเกลือนี่ไว้
จริงๆเนี่ย แม่พิมพ์เหล็กอ่ะมันหาง่ายนะมัน drop บ่อยมากแทบจะแบบ บ่อยมากอ่ะ <laughs> รู้ว่าบ่อยมาก เราจะเอาอีกแค่3อันเนาะเราไม่ต้องซื้อแพงละ 9,000 ห่วย อะไรกันนี่อ่ะ จะซื้อแม่พิมพ์เหล็กนี้อ่ะ3อันเอง แค่นี้เองขอก่อนก็ไม่ได้
เสียใจจริง อันสุดท้ายอันสุดท้าย โอเคยังไม่หมด เราจะซื้ออัปเกรดชิปอีก2อัน เราจะซื้อเหล็กคุณภาพสูงอีก3อัน โอเค สร้างแล้วเดี๋ยวเราจะมาสรุปกันนะว่าเราเสียไปเท่าไหร่ กับเราได้มาเท่าไหร่
นี่คือสิ่งที่เราได้มาทั้งหมด สิ่งที่เราได้มาทั้งหมดก็คืออัปเกรด Toolbox เนี่ย17กล่อง17กล่องตอนนี้ตกกล่องละ 180,000 9,000เนาะ ตีซะว่า190,000แล้วกัน เนี่ย190,000เนาะ ขายเลย190,000 17 กล่อง190,000 17 กล่องได้เท่าไหร่ก็คือ3,230,000นั่นเอง ขายเลยอย่าช้าเดี๋ยวราคาตก
ช่วงนี้เรายิ่งทำคลิปอันนี้อยู่ว่า190,000มีเรามีกลยุทธ์ในการขายไม่ให้ทุกคนคิดว่า190,000ไม่ขาย190,000
เอาล่ะทีนี้เราก็ไปดูราคาของชิ้นอื่นกัน กล่อง ทับทิมก่อนเลยมีอันเดียว กล่องทับทิมตอนนี้ขายอยู่ 50,000
โอ้น่ายาวเลย50,000อ่ะขายไปเลย50,000เหมือนกันเอาละกลับมาที่เราลงขายเรียบร้อยกล่องคิดตั้งเลยต่อมาไม่เอากล่อง 82,000 83,000 84,000 84,000 ได้84,000 9 ค่อนข้างถูกกันเลยทีเดียวนะฮะเดี๋ยวเราจะไปสรุปยอดเงินทั้งหมดทั้งมวลให้ดูนะตอนท้ายว่าเราซื้ออะไรกันบ้างเราทุนเท่าไหร่แล้วบวกทุนอีกเท่าไหร่ ลิงโกมาก่อนโอ้ยราคาตกต่ำ40,000เองอะเอา 43,000แล้วกันโอเคมาไปดูกล่องคิดตั้งกันต่อกล่องคิดตั้ง50,000เองอะโอ้50,000 50,000ได้ 50,000ก็ขาย ราคาเดิมนะ50,000ราคา40,000 9
โอเคแล้วก็มาที่ไฮไลท์ของเรานะครับกล่องไพลิน ค่อนข้างจะมีราคา 200,000นะต่อกล่องครับถูเอ๋ย 201,000ด้วย 201,499ไป8กล่องวิลลัมแซม
ไม่ขาย200,000 2.2 เจขายก็210,000แล้วกัน 210,000ครับเบาๆ8กล่องนะครับ
เอาล่ะ ยังไงก็ คลิปนี้ก็จบประมาณนี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวเราจะรวบรวมให้ทั้งหมดว่าเราใช้ทุนไปเท่าไหร่แล้วเราก็ เพิ่มทุนไปอีกเท่าไหร่ด้วยแม่พิมพ์นั่นเอง ทีนี้เราก็จะมารวมกันเป็นทุนทั้งหมดที่เราใช้ไปในคลิปนี้นะ แต่ว่าทุกอย่างเนี่ยผมก็จะใช้เงินในเกมหมดเลยเนาะเราไม่ได้แบบเติมเงินเข้าไปในเกมนะ แล้วก็ไม่มีแคชในเกมด้วยผมเป็นพวกสายฟรีไงแต่สายฟรีก็ถลุงได้เหมือนกันนะครับก็ 5M อ่ะ 5.4M แค่นั้นเอง เพิ่มเป็น 5.6 แล้วมั้งตอนนี้ โอเคถ้าใครชอบคลิปอย่างนี้นะครับการถลุงกล่องเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะเป็นกำลังใจเนี่ยขอบคุณทุกคนนะครับที่คอยติดตามสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ